ทุเรียนเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับถามว่าจะเป็นยังไงเนี่ยมันต้องอยู่ที่การบริหารจัดการของทางภาครัฐและเอกชนของเรา อันนี้สำคัญมาก อันนี้ผมผมจะเล่าภาพกว้างๆให้เห็นก่อน ว่าตอนนี้ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยใน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาวนะครับทางเมียนมานะครับ แล้วก็เวียดนามจนถึงจนถึงอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการเพิ่มปริมาณการปลูกกันเยอะมาก อินโดนีเซียเนี่ยปริมาณการผลิตทุเรียนต่อปีเนี่ยใกล้เคียงกับไทยเลยนะครับใกล้มากแล้วเวียดนามเนี่ยก็จี้มาติดๆแล้วเป็นล้านตันต่อปีแล้วเขาปลูกกันมากกว่า ห้าแสนไร่แล้วส่วนทางกัมพูชาเนี่ยก็ตอนนี้ก็น่าจะถึงแต่แต่สองแสน สองแสนไร่ทางสปป.ลาวเนี่ยขึ้นมาเป็นแสนไร่ทางเมียนมาเนี่ยอยู่ราวๆสัก สี่ห้าหมื่นนะครับคือเราจะเห็นเลยว่าปริมาณการผลิตทุเรียนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากพอพอเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการแข่งขันทางการค้าใช่ไหมครับเพราะไม่เหมือนที่ผ่านมาแล้วที่ที่ของเราเนี่ยเราเป็นประเทศเดียวที่สามารถส่งผลสดเข้าสู่ประเทศจีนได้ซึ่งเป็นตลาดหลักต้องยอมรับว่าตลาดหลักเราจริงๆคือตลาดจีนนะครับถ้าเราคิดว่าเราไปเปิดตลาดใหม่ ไม่ใช่ไม่ลองนะครับไม่ใช่ไม่พยายามแต่ว่าวอลุ่มหรือการส่งออกน่ะมันน้อยมากมันนิดเดียวไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของทางประเทศหลักๆไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าทางบางจุดอย่างอย่างที่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยไต้หวันก็สิงคโปร์ก็รับประทานเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอการแข่งขันสูงปุ๊บ เราจะอยู่รอดได้ยังไง เราจะอยู่รอดได้เนี่ยปัจจัยหลักๆเลยก็มีอยู่สามปัจจัยเริ่มแรกเลยก็คือ Product ก่อนผลิตภัณฑ์ทุเรียนแล้วนี่แหละเพราะว่าเวลาเราไปสู่ที่ตลาดที่จีนตอนนี้ตอนนี้ทางเวียดนามเนี่ยสามารถส่งเข้าได้แล้วทางฟิลิปปินส์ส่งเข้าได้แล้วก็จะไปวางโชว์เทียบกันละ กับทุเรียนของไทยที่ที่นู่นถ้าของเราดีสู้เขาไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ไม่ซื้อใช่ไหมครับในราคาเท่ากันเนี่ยเขาก็ไปซื้อของเวียดนามดีกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ผลผลิตที่ดีต้องตัดในเวลาที่เหมาะสมทำต้นให้สมบูรณ์ให้ธาตุอาหารให้ครบทุเรียนเราก็จะออกมามีรสชาติไม่แพ้ใครอยู่แล้วในเรื่องนี้ถ้าเกิดเราทำในสิ่งพวกนี้ได้ดีแต่บางครั้งมันก็จะมีการที่ว่าเราเร่งการเก็บเกี่ยวมากเกินไปนะครับหรือว่าการจัดการธาตุอาหารไม่เหมาะสมทำให้คุณภาพไม่ดีบางครั้งมีการใช้ไนเตรตมากไปเนื้อทุเรียนก็เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ผู้บริโภคไม่ถูกใจก็อาจจะเปลี่ยนไปทางเลือกใหม่ได้ตอนนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยทุเรียนเวียดนามในปีนึงที่ผ่านมานะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาส่งเข้าได้แต่ทางชายแดนน้อยๆปีนึงก็อาจจะยอดส่งออกก็อยู่หลักสักพันล้านพันกว่าล้านบาทตอนนี้เขาแค่สิบเดือนเนี่ยเขาขึ้นมา ห้าหมื่น กว่าล้านบาทที่ส่งออกทุเรียนไปจีนนะครับในขณะที่ไทยเนี่ยอยู่แค่ประมาณแต่ล้านคือเขาเกินครึ่งแล้วนะของเราอะในแค่ปีเดียวนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรจะเกิดอะไรก็จะเหมือนสินค้าเกษตรตัวอื่นที่เรารู้กันอยู่แล้วโดนเวียดนามโดนประเทศอื่นเขาแซงขึ้นไปอย่างข้าวเมื่อก่อนบอกว่าข้าวไทยดีที่สุดไม่ต้องกังวลยังไงเราก็สบายอยู่ได้ตอนนี้ไทยตกมาอันดับสี่อันดับห้านะครับมันมันมันก็จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ถ้าเกิดเราไม่คุมเรื่องคุณภาพแต่ไม่ใช่คุณภาพอย่างเดียว อีกอันนึงก็คือเรื่องเรื่องการขนส่งเพราะว่าทุเรียนของเราเนี่ยปัจจุบันปลูกกันเยอะมากทั่วประเทศปริมาณเยอะถ้าเกิดเราจัดการไม่ทันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นสินค้าเกษตรมันรอไม่ได้มันก็จะเกิดการเน่าเสียเสียหายเพราะฉะนั้นการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นทางภาครัฐเนี่ยก็ต้องมีการช่วยเหลือสนับสนุนอันนี้ก็ต้องร่วมมือกับผู้ประกอบการด้วยที่จะจัดการให้ทันในช่วงที่ผลผลิตออกเยอะเพราะบางครั้งเนี่ยพอช่วงผลิตออกเยอะเนี่ยเราไปดูตามโรงแพ็คบรรจุหรือเรียกที่เรียกว่าโรงนะครับตามแหล่งต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหกองกันเต็มไปหมดเลยทุเรียนคือจัดการไม่ทันนะครับแล้วก็จะทำให้ราคาผลผลิตเกษตรกรเนี่ย drop ลงมาเยอะมันก็จะจะเกิดความเสียหายได้ได้ในในช่วงที่ peak ของทุเรียนเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจำเป็นต้องส่งออกได้รวดเร็วไม่ติดขัดนะครับแล้วก็มีโรงแพ็คบรรจุที่เพียงพออันเนี้ยมันก็จะเป็นการทำควบคู่กันไปเพื่อให้ราคาทุเรียนเนี่ยไม่เสียหายเพราะว่าอย่างประเทศอื่นอย่างเวียดนามอย่างสปปลาวอย่างเมียนมาเนี่ยเขามีพรมแดนติดกับจีนนะครับเขาไม่ต้องเสียเวลาการขนส่งลำบากเหมือนเราของเราต้องผ่านหลายด่านเลยต้องไปผ่านด่านที่สปปลาวหรือเวียดนามก่อนอีกแล้วก็ถึงเข้าได้บางครั้งเขาก็ต้องเอาสินค้าเข้าก่อนของเราก็ต้องรอคิวอีกอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องต้องเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้ดี สุดท้ายแล้วอันที่สำคัญมากที่สุดอันนึงก็คือเรื่องตลาดปลายทาง ถ้าเมื่อก่อนไม่มีคู่แข่งเนี่ยมันก็ไปอย่างแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้มีคู่แข่งกันเยอะเราจะเห็นเลยอย่างมาเลเซียที่เขาทำตลาดภาครัฐนี่เขามาช่วยเรื่องตลาดมูซังคิงของของมาเลเซียเยอะมากจนทำให้เขาโชว์ว่าของเขาเนี่ยพรีเมียมกว่าทุเรียนหมอนทองของไทยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเวลาเรา test อ่ะมันก็ไม่ได้ บางคนเขาก็ยังว่าหมอนทองเราอร่อยกว่าอยู่เยอะแต่ว่าด้วยการตลาดที่เขาดีเขามีการ support เทียบกับประเทศไทยซึ่งผมมองว่ายังน้อยเกินไปมากนะครับในเรื่องการตลาดเทียบกับสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าอันดับหนึ่งของไทยเนี่ยแต่เราเราขาดการส่งเสริมทางการตลาดที่ที่เหมาะสมกับมูลค่าสินค้าเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่โดนเขาแซงเนี่ยเราคงลำบากครับที่จะกลับไปขึ้นไปเป็นแท่นเป็นอันดับหนึ่งอีกเพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นต้องป้องกันก่อนที่มันจะเกิดปัญหาก็คือต้องมีการทำการตลาดที่ดีต้องใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี อย่างเรามีคนรู้จักเนี่ยอาจจะอย่างน้องเนเน่ที่ มีชื่อเสียงใช่ไหมครับเราก็ควรจะต้องให้มาเป็นพรีเซนเตอร์หรืออย่างตลาดที่เราอยากเปิดใหม่ๆทั่วโลกอย่างเงี้ยใช้คุณลิซ่าแบ็คพิงก็ได้ถึงแม้คุณลิซ่าก็อาจจะมีกระแสบ้างที่ที่จีนเนี่ยแต่ว่าเวลามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเขาก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะของเวปอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังของเราเนี่ยไปกระตุ้นใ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 นมุมพวกนี้นะครับจะได้เปิดตลาดใหม่ด้วยแล้วก็ตลาดเก่าเราเนี่ยเราก็ยังรักษาลูกค้าในกลุ่มใหญ่ของเราไว้ได้อันนี้มันจะช่วยให้ราคาเรานะมีความยั่งยืนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำควบคู่กันสามอย่างนี้ครับ จะฝากว่าเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาวงการทุเรียนไทยเพราะถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยรับประกันว่าเพื่อนบ้านเราแซงเราแน่นอนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้อาจจะปีสองปีด้วยซ้ำ